ปิดโอกาสไม่ให้มือที่สามเข้ามาด้วยเจ็ดเทคนิคนี้นะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะบอกอะไรให้นะมือที่สามเนี่ยเขาเข้ามาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะเข้ามา จริงไม่จริงเขาได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง เขาเลยเข้ามานะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราย้อนคิดดูให้ดีนะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครูเกคิดว่าทุกคนมีโอกาสเหมือนกันจริงไหมผู้หญิงก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอ๋อไม่ทำงานอยู่แต่บ้านแล้วไม่มีโอกาส no คุณมีโอกาสเยอะแยะเลยค่ะเหมือนผู้ชายเนี่ยออกไปนอกบ้านออกไปทำงานคุณก็ได้เจอผู้คนคุณมีโอกาส เยอะแยะเลยค่ะ แต่สิ่งที่มันจะทำให้มือที่สามเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราก็คือว่า เราให้โอกาสนั้น กับบุคคลที่สามหรือเปล่ามีโอกาสก็จริงแต่ใช้โอกาสนั้นหรือเปล่า คนเนี่ยเขาจะปิดกั้นมือที่สามได้ก็ต่อเมื่อ เขามีโอกาสแต่เขาไม่ทำ ใช่ไหมอ่ะทีนี้ มันอยู่ที่การกั้นขอบเขตของเรานะคะว่าเราสามารถกั้นขอบเขตไม่ให้คนที่สามเข้ามาได้ยังไงบ้างวันนี้ครูเกจะมาแชร์ให้พวกเราเจ็ดเทคนิคนะคะอ่ะอันแรกเนาะไม่เปิดโอกาสนะคะอยู่กับใครสองต่อสองในที่ลับตาคนเนาะ ซึ่งอันนี้เราเราครูว่ามันก็ make sense นะนะคะ ถ้าเกิดเอาเป็นเป็นต่างชาติก็อาจจะเป็นมีมี culture อีกแบบหนึ่งที่เขามีอิสระในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ culture บ้านเรานี่จะไม่ค่อยโอเคถูกไหม และส่วนใหญ่แล้วการที่ไปไหนกันสองต่อสองนะคะหรือว่าในที่ลับตาคนอ่ะมันกระดานเป็นในเรื่องในเชิงแบบอย่างว่า <laughs> เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าไม่ work นะคะกับคนรักของเราเราก็หลีกเลี่ยงเช่นการไป hang out กับใครบางคนสองคนโดยที่แฟนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้มันก็ทำให้แฟนรู้สึกเสียความรู้สึกในภายหลังเพราะฉะนั้นก็ไม่เปิดโอกาสที่จะทำอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำก็บอกกับแฟนด้วยว่าอ่ะเดี๋ยวไปเจอคนนั้นนะเดี๋ยวไปเจอคนนี้นะรู้จักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนะอันนี้ก็คือเปิดเผยครูเกตว่าอย่างเงี้ยมันสบายใจกันมากกว่านะคะอ่ะข้อต่อมานะคะไม่คุยแชทแบบให้ความหวังกับคนที่มันไม่ใช่อ่ะนึกออกปะคือให้ความหวังเช่นอะไรบ้างผมยังโสดทั้งที่คุณมีภรรยาแล้วอย่างเงี้ยอ่าหรือผู้หญิงบางคนบอกว่าอ๋อพอดีคนนี้เขาแค่คนคุยอะค่ะแต่คุณอยู่ด้วยกันทุกวัน <laughs> เห็นไหมอันนี้เราเรากำลังแชทให้ความหวังกับบุคคลที่สามแล้วบุคคลที่สามก็ไม่ได้มารู้มาเห็นกับคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูเกตว่าก็เป็นทางหนึ่งที่เราสามารถปิดโอกาสมือที่สามได้เหมือนกัน เรามีโอกาสที่จะคุยแชทกับทุกๆคนล่ะค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเปิดโอกาสให้บุคคลที่สามเข้ามาใน relationship ของเราหรือเปล่าเนาะก็ต้องวางขอบเขตนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามไม่ไปสถานที่ที่มันเอื้อให้คุณมีโอกาสเช่นอะไรเช่น คุณมีเพื่อนร่วมงานสักคนหนึ่งที่ดูทรงแล้วแบบน่าจะมีใจกับคุณ คุณก็ขอไปกินกาแฟที่บ้านเขาที่ห้องนอนเขาอะไรเงี้ย ทั้งที่คุณมีแฟนแล้วนะ อย่างนี้เอื้อโอกาสไหม เอื้อ <laughs> หรือว่าขอขับรถไปส่งที่บ้านได้ไหม ทั้งที่คุณมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่ะอย่างนี้ก็เอื้อโอกาส ถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวก็อาจจะเลยเถิด <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมีโอกาสแต่ไม่ควรที่จะไปนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่ไม่สนิทสนมนะคะ กับคนอื่นมากเกินไปเนาะ สนิทจนถึงขั้นที่แบบว่าเอาความคิดของคนที่เราสนิทด้วยเนี่ยมาใช้กับคนในบ้าน มาใช้กับคนในครอบครัว มาตัดสินกับคนที่อยู่กับเรา อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ถือว่าเอ่ออาจจะเกิดความหมางใจกันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าเฮ้ยสนิทกันกันเกินไปหรือเปล่า ทำไมคนในบ้านถึงไม่เป็นคนที่สนิทที่สุด <laughs> อันนี้ก็เปิดโอกาสเหมือนกัน ให้มือที่สามเนี่ยเข้ามารุกล้ำในความสัมพันธ์นะคะ เอาง่ายๆครูในในมุมมองของครูเกตนะ คู่ชีวิตจะต้องเป็นอะไรที่แข็งแรงอะเกตปะ เราต้องโอเค เราเปิดรับความคิดเห็นของคนภายนอกได้ แต่ต้องไม่เอามาตัดสินคนในบ้าน มันใช้กันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ฟังคนในบ้านก่อน แล้วก็แก้ไขกันเอง โดยที่อย่าเพิ่งเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาเนาะ ไม่งั้นมันจะยุ่งกันไปใหญ่ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ อันนี้ก็สำคัญ ฝึกพูดหรือหัดพูด หรือทำให้มันเป็นความเคยชินว่าให้เก่งคำว่า เอ่อ เขาเรียกว่าพูดคำว่าไม่นะคะ พูดคำว่าไม่ คือเวลาเรามีครอบครัวนะ เรามีคู่ชีวิตเนี่ย คำว่าไม่เนี่ยบางทีจำเป็นต้องใช้มากๆเลย เพราะว่ามัน มันมีอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณอยู่ สมมุติว่าเพื่อนคุณชวนออกไปแฮงเอาท์นะคะ เลยเธอเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างเงี้ย เราก็ต้องหัดพูดคำว่าไม่ให้เป็น เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยการไปทำอะไรแบบนี้อีกคนหนึ่งเขาไม่สบายใจ ใช่ไหมคะ หรือว่าเอ่อคุณจะต้อง ไปในที่ที่แบบดูแล้วเดี๋ยวมันต้องทำให้อีกคนนึงรู้สึกแย่มากๆเลย ก็เซโนไป เนาะ อันเนี้ย มันเหมือนกับเป็น เป็นการแคร์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ การ การพูดว่าไม่เนี่ยยังไงครูว่าเป็นวิธีทางที่ดีอ่ะ บางคนบอกว่าครูเกตถ้าเกิดพูดว่าไม่ เดี๋ยวผมก็ไม่มีใครคบ เดี๋ยวหนูก็ไม่มีใครคบ เราเลือกได้นะ ว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร ถูกไหม คุณอย่าลืมนะว่าคนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตเนี่ย คือคู่ชีวิตของคุณ ไม่ใช่คนข้างนอกเลย และคนที่จะคอยรับฟังปัญหา คอยแก้ปัญหาให้คุณ คอย support คุณ ก็คือคนในบ้าน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้คู่ชีวิตมาอันดับหนึ่ง เนาะ ถ้าเกิดว่า เราอยากจะไปทำอะไรข้างนอกอ่ะเอาง่ายๆให้คนข้างนอกยืมเงินอย่างเงี้ย อาจจะสนิทกับคุณอาจจะเออสนิทกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อคุณมีคู่ชีวิตแล้วคุณต้องปรึกษาคนนี้ก่อน นะคะยังไงคนนี้สำคัญที่สุดเนาะเพราะเขาอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนาน ต่อมานะคะข้อที่หกไม่ให้คนอื่นเข้ามาล้ำเส้นในครอบครัวของคุณ นะคะครูยกตัวอย่างถ้ามีคนนอกวิจารณ์เข้ามาเนี่ยเพราะว่าแฟนเธอไม่ work นะแฟนเธอไม่ดีเฮ้ยหน้าที่ของเราต้องไม่อนุญาตให้คนเหล่านั้นพูดแบบนั้นเป็น pattern แบบนี้บ่อยๆเพราะไม่งั้นเขาจะไม่เกรงใจเขาล้ำเส้นนะคะไม่เคารพขอบเขตของ เอ่อชีวิตคู่ของคนอื่นหน้าที่เราคือปกป้องคู่ชีวิตก่อนเนาะอันนี้เป็นสัจธรรมเลยนะถ้าเกิดว่าคุณฟังข้างนอกมาแล้วคุณรับจากข้างนอกแล้วมาพ่น <laughs> ใส่คนในบ้านเลยอันนั้น ครูว่ามันไม่มีสติมากเกินไปเราต้องให้เกียรติคู่ชีวิตของเราก่อน ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้เขาล้ำเส้นเข้ามาในบ้านของคุณคุณต้องกั้นขอบเขตเลยว่าโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวไปจัดการเองเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเคลียร์เองเป็นเรื่องในบ้าน โอเคปะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่กั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวครั้งหลังเขาก็เอาอีกเขาได้ใจนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่เจ็ดสื่อสาร กับบุคคลที่สามที่ส่อแววแล้วว่าจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะอยากจะเข้ามามากๆเนี่ยให้มันชัดเจนไปเลยว่า no ฉันมีแฟนแล้ว <laughs> ฉันมีแฟนแล้วนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่ครูเก๊คิดว่ามันมันตัดจบปัญหาเยอะมากนะ นึกออกไหมตัดจบปัญหาไปเยอะมากเลย สมมุติเราเป็นคนที่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง หรือว่าเป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความชัดเจนนะคะหรือว่าเป็นคนที่พยายามเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เรามีแฟนแล้วมันแน่นอนอยู่แล้วที่มือที่สามเขาจะเข้ามาเพราะเขาได้โอกาสไง เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าไม่มีประตูอะไรบานไหนที่ปิดเลย ถูกไหมถ้าเกิดว่าอ่ะ ผมมีเมียแล้วอย่างเงี้ยโอ้โนโนโนผมมีเมียแล้ว เขาจะมายุ่งกับคุณไหม <laughs> เขาก็ไม่ยุ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสื่อสารให้มันชัดเจนกับบุคคลที่สามเลยผู้หญิงเราก็เหมือนกันสมมติว่ามีผู้ชายเข้ามาจีบอย่างเงี้ย เรามีแฟนอยู่แล้วเราเราไม่อยากนอกใจแฟนเราไม่อยากเปิดโอกาสก็สื่อสารไปเลยว่าอ๋อแต่งงานแล้วนะคะมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะทำให้คนที่พยายามจะสื่อสารมาเป็นแบบบุคคลที่สามเขา หยุดแล้วก็เคารพ นะคะในความเป็นครอบครัวของคุณ โอเคไหม อ่ะโอเคนะทั้งหมดเนี้ยครูเกรซคิดว่าเป็นหน้าที่ของ ของเราเองอะไม่ใช่หน้าที่ของคู่เราเลยเป็นหน้าที่ของเราเองด้วย แต่จริงๆมันก็ต้องทำทั้งสองฝ่ายบางคนบอกว่าครูเกรซหนูทำอยู่คนเดียวแต่อีกคนนึงเปิดโอกาสตลอดอันนี้ก็พังนะคะก็เป็นความรักที่เขาเรียกว่าเสาเอกของบ้านไม่ไม่แข็งแรง เนาะครูมีเอ่อนิทานเรื่องนึงเล่าให้ฟัง ภรรยานะคะถามสามีว่า คุณคะถ้าเกิดว่า ฉันเนี่ย มีโอกาสและคุณมีโอกาสที่จะจะนอกใจเนี่ย คุณจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะผู้ชายก็บอกว่า ไม่หรอกอะไรเงี้ยแล้วเธอล่ะอ่ะผู้หญิงก็บอก ฉันน่าจะทำนะเพราะฉันมีโอกาส และฉันก็สามารถทำได้ด้วยและตัวคุณเองอ่ะคุณเองก็สามารถทำได้ด้วยพวกเรามีความบางทีต้องการที่แบบโอ้คนนู้นก็น่าสนใจคนนี้ก็น่าสนใจคนนั้นก็ดีจังเลยอ่ะอะไรเงี้ยบางทีก็แบบเรารู้สึกคอมเมนต์คู่ของเราเองบางทีก็เบื่อใช่ไหม <laughs> แต่ยังไม่จบแค่นั้นภรรยาบอกว่าจริงๆเนี่ยฉันและคุณมีโอกาสใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ย ไม่ได้ หยิบยื่นโอกาสนั้นให้กับบุคคลที่สาม เพราะฉะนั้นคุณสามารถไว้ใจฉันได้เลยว่า ฉันปิดโอกาสกับมือที่สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เห็นไหมมันอยู่ที่การ หยิบยื่นโอกาสให้กับบุคคลนั้นหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคคลิปนี้เป็นคลิปที่โอเคคิดว่ามีประโยชน์นะคะสำหรับชีวิตคู่ของหลายๆคนเลยนะสามารถปิดกั้นมือที่สามได้นะคะแล้วก็ทำให้พวกคุณมีความรักที่น่าอิจฉามากๆแล้วก็เป็นความรักที่แข็งแรงมั่นคงค่ะเนาะอ่ะโอเคกดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยนะคะ